วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว M249 ระบบแก๊ส blowback นะครับ จริงๆก็เข้าไทยมาสักพักแล้วนะฮะจับรีวิวดูสักหน่อยนะครับ น้ำหนักตัวปืนโดยรวมนะสามารถถือมือเดียวได้นะไม่ได้หนักเหมือน M249 ของ AK นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ถัง magazine ก็ได้นะเพราะว่าปืนในแพ็กเกจนี้จะให้เป็น Mac M4 นะครับ เป็นที่เก็บแก๊สนะครับตัวนี้ไม่ได้เติมกระสุนอยู่ตรงนี้นะฮะจะมีหลอดกระสุนอยู่ใต้นี้ครับ นี่คือหลอดกระสุนหรือ magazine นะฮะแม็กจะคล้ายๆแม็ก P90 นะฮะบรรจุได้145นัดนะครับ ตัวขาซ้ายก็จะสามารถพับเก็บได้ปกตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเหมือน Mac M4 นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวบรรจุกระสุนนะฮะเหมือนเป็น gas supply นะฮะเป็นที่เก็บแก๊ส ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ก็เป็นแพ็กเกจของมันนะฮะจะให้เป็น Mac M4 มาให้นะแต่ยังไม่ให้ gas supply มาให้เป็นถัง magazine นะยังไม่ได้ให้มาเรามาดูอีกด้านนะครับยิ่งครบนะฮะ ลิขสิทธิ์พันท้าย หิ้วพับได้ ฟังก์ชันครบ วัสดุโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ ส่วนประกับนี่ก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับทำเงานะฮะเหมือนของจริงเลยนะสวยมากเลยดูที่ศูนย์เล็งนะครับรายละเอียด นี่เป็นปุ่ม safe นะฮะสีแดงคือพร้อมยิงนะฮะ พันท้าย เดี๋ยวเรามาลองบรรจุกระสุนในกล่องก็จะมีหลอดเติมกระสุนมาให้นะครับตรงนี้ วิธีการเตรียมหลอดนะฮะแล้วให้เราลูดพลาสติกนี้ขึ้นไปก่อนฮะมีช่องตรงนี้ ใส่ลูกเข้าไปหยอดลงไปนะ เมื่อเต็มแล้วเราก็เอามาครอบที่ปากแม็กนะครับครอบในลักษณะนี้นะครับมันจะรับกันพอดีเลยนะฮะแล้วก็ลูดลง ได้ประมาณ1/3ของแม็กนะฮะ แล้วก็กรอกมาทำไปเรื่อยจนเต็มนะฮะ เต็มแล้วนะครับเต็ม magazine ทีนี้เราก็บรรจุในแนวนี้นะครับ ดัน ลงไปอ่ะมีล็อกแล้ว เติมแก๊สด้วยนะฮะ เติมแก๊สเสร็จแล้วก็บรรจุ ในกรณีที่เรายังไม่ปลด safe ปืนจะขึ้นลำไม่ได้นะครับ เมื่อขึ้นลำแล้วคันค้างจะค้างอยู่นี่ครับให้เรากดยิงได้เลยจะไม่มีโหมด semi นะครับยิง auto อย่างเดียวนะฮะทดสอบการยิง กระสุนหมดแล้วไกก็หยุดทำงานนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนกระสุนก็แค่เปิดนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็กดดันลงมาดึง ในกรณีที่เราซื้อแมกกาซีนมาเพิ่มก็จะเล่นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เปลี่ยนได้เลย feel การเปลี่ยนก็จะเหมือนเปลี่ยนในสนามรบเลยนะฮะ ต้องเปิดนี้ขึ้นมาเปลี่ยนแล้วก็ปิดลง หรือใครที่ต้องการเพิ่มอรรถรสในการเล่นซื้อถังกระสุนเพิ่มนะครับ ถังกระสุนเพิ่มมีอะไรบ้างครับ ในกล่อง ก็จะมีสายกระสุนดัมมี่นะฮะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ทำสีสวยนะครับ ท่อส่งแก๊สเสียบตรงช่องเสียบแม็กนะครับ แล้วก็ถังแก๊สนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบรรจุแก๊สนะครับ จะทำให้เก็บแก๊สได้มากกว่าแม็ก M4 นะครับ เพราะว่าถังใหญ่มากเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ถังบรรจุแก๊สนะครับ ถังแบบนี้เลย ให้เราสายเสียบเข้าไปเหมือน HPA เลยนะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ตรงตูดนี่จะมีวาล์วเติมนะฮะ เติมแก๊สเข้าไปได้เลย นี่ก็น่าจะเต็มแล้วเสียงเงียบแล้วนะ วิธีติดตั้งสายนะครับ ให้เราแหย่สายลงไปในถังนี้ก่อนนะ แล้วค่อยเสียบ สายนี้ เสียบลงไปเลยนะฮะ เสียบแล้ว มันจะมีเขี้ยวล็อกของมัน เราก็ย้อนลงไปอย่างนี้ คอยจัดสายหน่อย แล้วเราก็ปิดฝา เรียบร้อย เราสามารถเติมแก๊สภายนอกได้ด้วยนะครับ เข้าไปในรูนี้ได้เลยนะ เติมนานหน่อยนะครับ เพราะถังค่อนข้างใหญ่ยิงได้นาน วิธีใส่มันจะมีแง่งอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ใต้นี้ แนะนำให้ใส่พร้อมกับสายเติมแก๊สนะครับ ใส่สายเติมแก๊สเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ สายกระสุนดัมมี่นะจะมีรูมาให้นะครับเขาจะมี เสาเหล็กมาให้แขวนนะทำมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ แขวนลงไปในเสาได้เลยครับ แล้วก็เอาสายเรียงๆสวยๆ ในกรณีที่ไม่มีลูกกระสุนนะฮะ ขึ้นลำแล้วจะไม่ยิงนะครับ ต้องบรรจุกระสุนก่อนนะครับบรรจุกระสุน